สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักษ์หลังเนาะนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยประมาณนะคะ ก็เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทั้งหลายคะในที่สุดแล้วค่ะ ชาวพิจิกในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ดาวอังคาร ดาวประจำตัวของคุณนั้นกำลังจะโคจรหลุดพ้นจากตำแหน่งมรณะ และก็จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะที่หมายถึงความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองความสมหวังเอาล่ะชาวพิจิกท่านใดค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนาะในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา มันเหนื่อยมันหนักนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความเบื่อหน่าย ไม่ค่อยมีแรงไม่มีความกระตือรือร้น หลายคนก็เจ็บป่วยไม่สบายอย่างไร เมื่อดาวประจำตัวของคุณย้ายออกจากมรณะได้ ก็นับว่าจากนี้ต่อไปค่ะชาวพิจิก ชะตาชีวิตของคุณนั้นก็ได้พ้นเคราะห์พ้นภัยในระดับหนึ่งแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าดาวอังคารเมื่ออยู่ในราศีกรกฎจะโคจรอ่อนกำลังนะคะ อ่า แล้วก็จะมีบางช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรถอยหลังด้วยค่ะก็แน่นอนเนาะว่าจากนี้นะคะ ชาวพิจิกไปจนถึงสักช่วงสิ้นปีนี้เนาะ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ ก็จะมีเรื่องของความล่าช้าเข้ามา จะไม่สมหวังดั่งใจอยู่บ้าง แต่ว่าอย่างน้อยนะคะ การที่ดวงดาวโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นสุภะ เป็นมงคลกับดวงชะตานั้นมันก็เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างอุ้มชูอุปถัมภ์คุณอยู่นะคะ เหมือนมีอะไรบางอย่างมาช่วยรองรับ ให้คุณไม่ต้องหนักหนาจนเกินไป และสำหรับดาวอังคารนะคะ เมื่อโคจรอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำนั้น โอกาสที่มีของชาวพิจิกในช่วงนี้ ก็คือการที่คุณจะได้พัฒนาสัญชาตญาณนะคะ การที่เจ้าชะตาจะมีลางสังหรณ์ที่ดีและแม่นยำ ถือว่านะคะ คุณจะมีทั้งความเข้มแข็ง ความอ่อนแอ และก็ความเห็นอกเห็นใจผู้คนไปพร้อมๆกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวพิจิก หากเราไปพิจารณาที่ดวงดาวทั้งหลายนะคะ ในตอนนี้ในกระดานดวง แม่หมอก็มองว่าชะตาชีวิตของคุณนั้น ได้ก้าวข้ามผ่านพ้นจุดที่ยากที่สุดในปีนี้ไปได้แล้วล่ะค่ะก็เริ่มจากวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะเป็นดาวดวงแรกที่ย้ายออกจากตำแหน่งวินาศ จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของเจ้าชะตา เมื่อดาวตัวแทนแห่งความสุขนะคะ การเงินความรักโคจรเข้าทับตัว ก็ย่อมจะส่งผลเกื้อหนุน ให้ตัวของคุณนั้นจะมีความสุขกายสบายใจที่มากขึ้นหรือเราจะแปลว่าชาวพิจิกทั้งหลายเนาะจากนี้ต่อไป คุณจะโดดเด่นนะคะ ในประเด็นที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ เกื้อหนุน ซัพพอร์ตคุณมากขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้เนาะชาวพิจิกปรากฏว่าในวันต่อมานะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวอาทิตย์นั้นก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งวินาศแทนและตรงนี้อาจจะส่งผลให้ชาวพิจิกหลายคน คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะคะ หรืออาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับการทำบุญ การสร้างกุศลในรูปแบบต่างๆนะคะ ปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวโชคลาภความสำเร็จ ก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิด โคจรร่วมกับดาวศุกร์ ดาวคู่ธาตุเล็งไปที่ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ถือว่าตรงนี้ดวงดาวจะเข้าเกณฑ์ดวงเศรษฐี สี่โง่ละก็เอาเป็นว่าในช่วงปลายเดือนหรือว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะคะ ชาวพิจิก คุณจะมีความโดดเด่นเฮงปังนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ลาภลอย การที่จะได้เงินได้โชคได้พบกับความสำเร็จแบบไม่คาดฝันเข้ามานะคะดังนั้นค่ะชาวพิจิกสำหรับโชคชะตาของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้ ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะได้พลิกฟื้น หรือว่าจะได้ฟื้นฟูพลังกายพลังใจ ให้กลับมาอยู่ในจุดที่สบายใจมากขึ้น และก็โชคลาภก็มีความโดดเด่นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างก็เริ่มที่จะมองเห็นทิศทางที่เด่นชัดมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่ดาวอังคารนั้นจะโคจรแบบผิดปกตินะคะ จะเดินช้าอยู่บ้าง ส่งผลให้ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้ มันอาจจะดูสโลไลฟ์นะคะ มันจะไปเรื่อยๆแบบช้าๆก็จริงค่ะ แต่ว่าในข้อดีนั้นก็ยังแปลได้นะคะ ว่าชาวพิจิก ปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆนะคะ ที่คุณได้พบเจอมาก่อนหน้านี้ ก็จะลดน้อยถอยลงไปเช่นกันนะคะ ดวงการงานก็หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนั้นค่ะ ก็ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนการงานของชาวพิจิก จะไปโคจรสถิตอยู่ในตำแหน่งวินาศและตรงนี้แม่หมอแนะนำนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่คุณทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสาร สัญญา การลงนามนะคะ รวมไปถึงการที่จะต้องไปติดต่อประสานงานใดๆในช่วงนี้ก็จะต้องเพิ่มความละเอียดความรอบคอบกันนิดนึงนะคะ ถ้าจะต้องทำอะไรก็ตามนะคะ พยายามเก็บหลักฐานเอาไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกข้อตกลงนะคะ ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ หรือว่าจะต้องเก็บในเรื่องของสลิปการโอนเงินต่างๆ เพราะว่าเผื่อว่ามันผิดพลาดอะไรขึ้นมา เราจะได้มีหลักฐานขึ้นมาเป็นสิ่งที่ยืนยันนะคะส่วนคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจนั้นต้องบอกเลยคุณมีเกณฑ์จะไปเจอกับลูกค้าที่เรื่องมากเรื่องเยอะอย่างไร ก็ขอให้อดทนไปก่อนนะคะ หลัง ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ เมื่อดาวพุธได้ย้ายราศีนะคะ ถึงตอนนั้นแม่หมอมองว่าทิศทางการงานของชาวพิจิกก็จะคลี่คลาย จะสบายสบายชิวๆมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะ การที่ดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในตำแหน่งเบื้องหลังของดวงชะตา แม่หมอแนะนำนะคะว่าให้ชาวพิจิกนั้นพยายามอยู่นิ่งๆเข้าไว้ อย่าได้ออกหน้าแทนใคร เพราะมีโอกาสที่ตัวคุณจะเสื่อมเสียชื่อเสียงจะถูกดิสเครดิต เพราะว่าความใจดีใจอ่อนของคุณก็ได้นะคะ ดวงการเงิน ก็แน่นอนค่ะว่าในตอนนี้ค่ะดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ก็ได้โคจรถอยหลังแล้วนะคะ และเมื่อดวงดาวถอยหลังโดยปกตินั้น เราก็มักจะทายกันว่าการเงินการหารายได้ของเจ้าชะตา มันจะมีความล่าช้า มันจะมีความฝืดเคือง จนจะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บที่มีมาหมุนใช้ไปก่อนค่ะแต่สำหรับชาวพิจิกนั้นแม่หมอมองว่ายังมีโชคดีมากๆเกิดกับคุณ เพราะว่าถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะถอยหลังแต่ก็จะได้พลังงานจากคู่ดาวพุธดาวศุกร์ในตำแหน่งปัตตนินะคะ นั่นก็แปลว่าคุณยังมีโอกาสมีเกณฑ์ จะมีโชคมีเงินเข้าหา เนื่องจากดาวฝ่ายสุภเคราะห์นั้นจะทำมุมสัมพันธ์กันในตำแหน่งที่ดีจึงหนุนส่งให้ชาวพิจิกเนาะคุณจะมีความโดดเด่น เฮง มีความปังเข้ามา โดยเฉพาะในท่านที่ทำธุรกิจทำมาค้าขาย หรืออาจจะเป็นยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ ไลฟ์ขายของในช่องทางออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามแฟชั่นอาหารเครื่องดื่ม ช่วงนี้จะค้าขายดีมีกำไรนะคะ นอกจากนี้เจ้าชะตาก็ยังจะมีโชคดีจากการที่เป็นตัวแทนนายหน้านะคะ การเจรจาการเข้าสังคม จะทำให้คุณเกิดช่องทางใหม่ๆเพิ่มเข้ามา และดาวพุธเดิมนั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวโชคลาภความสำเร็จนะคะ เมื่อเข้ามาทับลัคนาเกิด ก็ส่งโอกาสนะให้ชาวพิจิกมีเกณฑ์เกี่ยวกับลาภลอย การที่จะได้โชคแบบไม่คาดฝัน บางท่านก็จะได้รับมรดกตกทอดนะคะ จะได้เงินประกันภัยเงินจากความเสียหายก็ได้ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ แม่หมอยังมองว่าชาวพิจิกจะยังเป็นลัคนาราศีที่จะรวยเงินรวยโชคกว่าใครๆอยู่นะคะ ดวงความรักก็ดาวศุกร์ที่ทับลัคนาเกิดนั้นถือว่าน่าจะเป็นจุดที่ช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมให้กับคุณ ส่วนดาวอังคารนะคะที่เข้าไปโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำก็จะทำให้ชาวพิจิกในช่วงนี้คุณจะมีความละเมียดละไม จะมีอารมณ์ที่อ่อนไหว ส่งผลให้คนที่มีคู่มีแฟนนะคะช่วงนี้จะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ จะคิดถึงความเป็นครอบครัวมากขึ้นเอาล่ะเรื่องของปากเสียงก็จะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆตามประสานะคะ และในหลายคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำบุญร่วมกันในช่วงออกพรรษานี้ด้วยค่ะ ส่วนด้านคนที่ยังโสดนั้นแม่หมอมองว่าคุณมีโอกาสจะได้พบรักกับใครบางคนนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่คุณมองข้ามมาโดยตลอดก็ได้ และถ้าหากคุณรู้สึกถูกใจยังไงก็ลองเปิดใจนะคะ ศึกษากันไปก่อนนะคะ เพียงแต่ว่าก็อย่าได้ไปคาดหวังอะไรมากนะคะ ในช่วงเวลานี้ ดวงสุขภาพก็เมื่อดาวประจำตัวของเราได้ย้ายออกจากตำแหน่งมรณะเนาะในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม นั่นก็แปลว่าสุขภาพร่างกายของเจ้าชะตาจะแข็งแรงขึ้นมามากขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวพิจิกคุณจะต้องระวังสภาพอากาศที่มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ระวังเรื่องของอาหารการกินเอาไว้ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณจะปวดท้องหรือว่าท้องเสียได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเราเนาะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ